โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น 1-4 กันเหมือนเดิมนะครับผม แต่แน่นอนว่าเราก็จะพยายามเปลี่ยน skill กันไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมเนี่ยก็ไปเจอ skill อีกหนึ่ง skill มาครับผม ก็คือเป็น skill ยิงล้ม slow ครับผมเป็นสาย slow ครับผม ปกติเนี่ย skill slow เราเนี่ยจะเล่นใน 4-4 ครับผม มันเป็น skill ที่แบบใช้ดีมากใน 4-4 นะ แต่วันนี้ผมจะมาลองเล่นใน map ใหญ่ดูครับว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่า โอเคก็ skill เราก็จะประมาณนี้ครับผม เราจะมีทัศยะออโทฟอร์ดแล้วก็ไนรินะครับผม ส่วนอีกหนึ่ง skill ที่เราจะเอาไปก็คือเป็นโอไรออนนะครับผม เป็นการ combo คอมจอยกันนะครับผม แบบว่าเราเนี่ยก็คือแบบ slow แบบเวลาเข้ามาใกล้ๆปุ๊บเราก็สามารถไหลรัวๆได้นะมันทำให้เราแบบสามารถ 1-4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม โอเค และก่อนจะไปรับชมผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวเรามาหาลงที่ที่มันเดือดๆกันดีกว่า เพราะว่าเรามี skill ล้ม slow นะ skill ล้ม slow เราเนี่ยเวลาเรายิงล้มเนี่ยมันจะแบบว่ามาจุดตัวใกล้ๆด้วยนะครับผมแล้วก็ slow ด้วยนะทำให้เราสามารถยิงต่อได้แบบนัวๆ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันน่าจะเดือดเกินไปนะคนดูผมว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวเราลงข้างล่างดีกว่า คือถ้าลงข้างบนนี่น่าจะโดน
ได้ปืนแล้ว
โอ้แย่แล้วมันยิงกันเอง โอเคครับนี่ไง เมื่อกี้คนดูเห็นปะเนี่ยมัน mark จุดตัวข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราต้องพยายามเข้าไปซ้ำเขานะ แย่แล้ว อย่า โอ้โห มันขึ้นไปชุบกันแล้ว โอ้เศร้า โอ้ยจิบห้าแล้วพี่น้อง
ขอของหน่อย
มันคือ ตอดแทง เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตจูคิง หนีก่อน หนีมาพันยา เสียงเดินเต็มหาซองใหม่ โอ้โห โดนเม็ดเดียว โอ้ยชิบหายแล้ว โอเค ติด slow เฮ้ยอย่าเมื่อกี้ เฮ้ย มันจะล้าเราเมื่อกี้ ยิงกันเองไป ยิงกันเองไป เอาเดี๋ยวนะตีเดียวกันเหรอ อย่าพึ่งนะ โอ้ย ไอตัวไกลๆอย่าพึ่งตอดนี่ แอบก่อน แอบก่อน ใจเย็นนะอีลาคำแห้ง เฮ้ย เอาน้อง มาเลยตรงนี้ เรียบร้อย โอเค เอ้ย ไอ้ข้างบนนี่มันเอาจริงอะเนี่ย เป็นไรเนี่ยฮะ
Double kill.
เอ้ย ไหนวะ ไอ้ทางนู้นนี่คือมันจ้องจะยิงอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห ให้พี่ได้เล่นเถอะ โอ้ขึ้นไม่ได้ด้วยทางนี้ ไม่เป็นไร ไอ้ข้างบนไปยัง ขออนุญาตล่าตัวนี้ต่อก่อนนะครับ เฮ้ย มันยังยิงไม่หยุดนะเนี่ยเอ้ย อ่ะ มา อยากมันก็ดันมาไอ้น้อง ไอ้สอง ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะ อ้าวติด เฮ้ยจ่อยวอ เฮ้ย จ่อยวอน้องอ้าว
Triple kill.
เรียบร้อย เฮ้ย โอเค แม่ ไอ้ข้างบนนี่มันทำเราเสียเวลานะคือแบบว่าคือผมไม่กล้าเล่นต่อเพราะว่าไอ้ตัวข้างบนมันรอยิงกันเนี่ย อ่ะไปยังวะ เฮ้ยนี่ไง เสียดาย ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวตอนนี้คือเราเปิดจุดแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะมาหาเราหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวบอกนะอยู่บนหลังคาไอ้ไม่ใช่ดิอยู่บนหอนั่นนะไอ้หอข้างบนอ่ะนะ ใช่ไหม ว่าแล้ว กูว่าแล้วทำไมมันยิงเราได้ง่ายมาก โอ้โหไม่อยู่วะเดี๋ยวเราเอาตัวหลังคาขวาก็ได้ เออนี่ไง อ้าวอย่า เอออย่าไปชุบเพื่อนนะเว้ย เดี๋ยวเราต้องอ้อมเราต้องไปทางขวานะเราจะต้องซ้ำเขาก่อน อยู่ไม่ได้นะ คือไอ้พวกนี้มันมนรักนักชุบ
Quadra kill.
โอ้โถเอ้ยเมืองเดียวนี่มันเดือดจริงๆ เดี๋ยว ผมว่าต้องอ้อมขวาเหรอหรือแต่ว่าเราไปเก็บ airdrop ดีกว่าคนดูเพราะว่าเราจะได้เอาเกาะ3ด้วยนะ เราจะไปเอาเกาะ3ก่อนเราจะได้แบบว่ามีแฮงเล่นนะครับผมเราจะได้ถึกขึ้นนะ เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ใช่ละไอ้ตอนนี้ คือน้องจะมาแย่งของพี่เหรอ พี่ไม่ยอมชิปห้าแล้วไม่ได้ถือปืน
ขอของหน่อย
เฮ้ยมันเจาะจริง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  เฮ้ยโอเคสวย เฮ้ยใครรอดเอ้ยอย่าซ้ำพี่
Dominating.
ขอของหน่อย
โอ้ใครรอดโอ้โหถอยเลยถอยเลย อย่ามายุ่ง เฮ้ย เออใครรอดโอ้ย
Unstoppable.
วอน GM nerf ทีครับไม่ไหวละ
ขอของหน่อย
มันยิงแรงชิบหายเลย แต่ว่า patch หน้าคือผมรู้แล้วนะว่ามัน nerf แค่ลด EP ไวขึ้นอ่ะแต่จริงมันควรจะ nerf ให้มันเจาะเกาะเบาลงห่างๆแล้ว โดนชุดเดียวนี่เกาะบินเนี่ย โอ้โห มาโคตรเยอะ ไอ้ข้างบนนี่ไปยัง ไปแล้วเนาะ ไอ้มันอ๋อมันเงาซาติโน่โอ้โห มันยังไม่จบนะ มันขึ้นมาไหมรอผมรอเนี่ย โอ้ย โอ้โหใครรถใครมันใครรถอีกแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงเอา ไม่ยอมเว้ย ต้อง ขวาก็บวกไอ้ทางนี่ไอ้ทางซ้ายก็บวก โอเค นั่นไงสองตัวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
Rampage.
มา ไอ้น้อง เอ้าชิบหายแล้วพี่โอมพลาด โอเคมีโดนตัวอื่นมาอีก
Killing spree.
มีคนอื่นมานะ เดี๋ยวถอยก่อน
ขอของหน่อย
ผมว่าอยู่ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย มาน้องโผล่มา
ขอของหน่อย
มันเดือดจริงๆเลยเมืองนี้ให้ตายสิ โอ้โห แม่พ่อหนุ่มไคร้อนนี่มันเยอะจริงๆ ไหนวะ ฮะ อะไรวะตายอะไรอ่ะ โอ้โหไข่ร้อนโอ้เซ็งมากเลยคนดูไม่ว่าผมจะทำคลิปไหนเนี่ยผมจะต้องแบบ
ขอของหน่อย
เขาเรียกว่าเราต้องโดนแบบโดนไคร้อสเจิมนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้คือมัน เดี๋ยวนะคือมันยิงหัวผมอย่างเดียวเลยอะ ช่วงนี้เนี่ยผมเป็นอะไรไม่รู้กับไคลอสมันเยอะมาก จะหนีอะน้อง เมื่อกี้เหมือนผมเห็นทางขวาตรงบ้านแอลอะ ที่มันเดินไปอะแต่มันไม่โผล่มา เดี๋ยวต้องซ้ำก่อน มันจะโผล่มาไหม ถ้าไม่โผล่ที่พี่เดี๋ยวพี่ไปหานะ โอเคมาได้ของพอดี เดี๋ยวเรายืนกินคุกกี้ให้เขาโผล่มานะถ้าเขาไม่โผล่มาเราก็จะไปหาล่าที่อื่นละ ว่าเมืองนี้คนน้อยมากเลยตอนนี้ โอเคของพร้อมเดี๋ยวเวลาหาคน มันไม่มีใครเลยวะ โอเคมีคนชุบอยู่ถ้ามีคนชุบอย่างนี้ก็น่าจะได้เล่นนะเนี่ย ข้างบนไม่มีคนเกิดใหม่แต่ก็ถือว่า ได้เวลาลุย ได้เวลาลุยแล้ว ไม่น้อง ไปใส่ มามอบ โอ้ยโอ้โหขยับพอดี เฮ้ย มาโอ้โห มานั่งชุบเพื่อนอย่างนี้
Double kill.
อ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วสไน โอ้โหรถมาเอ้ยอย่า ใจเย็นๆพี่น้อง โอ้โหซองใหม่ ซองใหม่ใส่อะไรก็เดิม อ่ะซ้ายขวาซ้ายขวา คิดจะทำให้เพื่อนเองครบได้เหรอพี่ไม่ยอมหรอกนะไอ้สอง
Triple kill.
มา โอ้โหซองใหม่อีกแล้วอย่าไปยุ่ง โอ้โหเอา ปาดนะปาดนะ ปาดนะน้อง ปาดแชทโอเค
Quadra kill.
ไอตัวไกล จะไปไหน เฮ้ยอย่าไปชุบโอเค เต็มเม่งโหมดตีครับน้อง อย่ามาห้าวไอ้น้องเอ้ย
ไปที่คลังแสง
บอกแล้วอย่ามาห้าวกับเฮ้ย เฮ้ยให้ตายเซ่ แกนี่มันจริงๆเลยไอ้ตัวโคบ แม่เกือบตุยเย่มาเลยเฮ้ยเลยไหมล่ะ โอเคอย่างนี้ก็ชิลอยู่นะเดี๋ยวเราหาคนต่อ ไหนมาดูซิ ในพีคมันจะมีใครไหม โอ้โหยืนอย่างนั้น ขอลากหัวได้ไหมน้องพี่โอขอละ โอ้โหชิบหายแล้วล่ะโอ้โหไข่รอดชิบหายแล้วพี่น้องไข่รอดเอาไปแดกปืนไฟไล่เจ้าที่ โหสกายเลอร์เฮ้ยเฮ้ยพี่ ฮะโอ้พระเจ้าใครเลยวันพระไม่ได้มีหนเดียว การที่เราจะมาแพ้อะไรแบบนี้นี่มันไม่มีทางเรายังไม่ยอมแพ้หรอกนะ มันจะต้องมีวันของเราสิ แต่รอบนี้นะ ฉันได้เปลี่ยน skill แล้วยังไงล่ะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เดี๋ยวเรามาเจอพลังแห่งโอริโอนะครับผม มา ไม่ไหวละไอ้พวกนี้นี่มันห่าวจริงๆ ฉันนี่ไม่ชอบเลยนะการที่พวกแกเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
ทำอะไรที่มัน โหเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างเยอะขอปืนอื่นได้ไหม P90พอได้อยู่ โห ลากหัวเว้ย ไม่ได้วะเดี๋ยวซ้ำก่อนยาลัด โอเคครับอยู่ห้องน้ำคนละห้องน้ำเลยนะ เฮ้ยอย่าลัด
Double kill.
อย่าลัดพี่ก็บอกว่าอย่าลัด โอ้โหให้ตายสิซาร่า แม่ เดี๋ยว โอ้โหมันกลับลังมาแล้วมันกลับลังมาแล้วเสียดายไม่มี AR มีปืน AR ไหมไม่มีโอ้โหไม่มี VSS โอเควะช่างมัน
ขอของหน่อย
เดี๋ยวสักหน่อยผมว่าต้องเฮ้ยแน่ ไปไหนเนาะ เฮ้ยมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เราต้องลงไปชาร์จแล้วล่ะเดี๋ยวเราเอาระเบิดไปก่อน ระเบิดปุ๊บแล้วก็ลงขวาไปปราดแปรด ว้าเจอโอเรออนที่ โอเรออนนี่ไง ให้ตายสิโรบินไป
Triple kill.
โอเค อย่างนี้เราก็สบายใจในการฟาร์มเมืองนี้ละเพราะเมื่อกี้มันลงมาแค่3ตัว แล้วก็ถือว่าเสร็จเราไปครับผม มาเดี๋ยวเรารอก่อน ได้ปืนอะไรเอ่ย หุ้ย AW หุ้ยน่าสนนะเนี่ยเดี๋ยวเราลอง combo AW กับ
ขอของหน่อย
MP40 ครับผม combo สมัยก่อนเลยที่ผมก็ชอบเล่นนะ แบบลูด เอาแบบ AW ชาร์จก่อนปุ๊บแล้วก็เอา MP40 ยิงตามเงี้ยโคตรเฟี้ยวเลย combo สมัยก่อน แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะยิงได้หรือเปล่านะ มา เดี๋ยวเราพุ่งใส่ตัว
ไปตรงนั้น
AirDrop แล้วผมมันอาจมายืนแย่งเกาะสีพี่ หรือน้องจะมายืนให้พี่กันแน่เดี๋ยวเรามาดูกัน ไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ฮะ มึงยิงได้ไงอะ มึงยิงยังไงเนี่ย อะ ฮะ อะไรอะเมื่อกี้คือมายืนข้างหลังแล้วนะคือกระสุนมันกระเด็นเข้าหัวได้ไงอะถามจริงเฮ้ย สงสัยวันนี้เราจะดวงแย่ไปหน่อยนะคนดูผมว่าไม่ไหวว่ะ คือโดนเยอะมากเลยอะ อะไรอ่ะเมื่อกี้มันติดโซเนียแต่เมื่อกี้ผมอ้อมไปข้างหลังแล้วกระสุนมันกระเด็นกลับหลังได้ยังไงอ่ะเออว่ะ AC งงใจว่ะคนมันจะตุยเย่มันก็ยังไงมันก็ตุยเย่เนาะโอ้โห วัยรุ่นเม็ดเดียวโอ้โห วอนเลยเดี๋ยวรอบหน้าเขาเห็นว่าจะ nerf โซเนียอีกโอ้โห เอาเลยครับ nerf ไปอีก พี่จะได้ล้างแค้นไอ้พวกโซเนีย โอ้โหโดนอย่างนี้คือแบบโคตรเซ็งอ่ะ คนแบบกำลังจะลั่นอ่ะโอ้โหสาแบบเมื่อกี้มือขึ้นด้วยนะ แบบผมวอร์มาหลายตาไงเราตายมาหลายตาเกิน มันก็เลยเริ่มเข้ามือโอ้โหแต่เสียดายเสียดายมันยังเจอลูกฟุกแบบว่าจังหวะช็อตแบบว่าช็อตดวงดีช็อตปาฏิหาริย์ ผมเรียกว่าเซ็งมากเลยทีเดียวเชียว โอเคมาเดี๋ยวเราโฟกัสตัวเกมดีกว่า แถวนี้มันไม่มีคนได้ไงวะ คือตรงนี้มันมี buff นะเว้ยมันมี buff เอา buff จอเกาะ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องมาเอา buff อันนี้นะเว้ยเจาะเกาะ ใช่แล้วก็จะมี buff EP ด้วยเอามา combo โอเลออนคือแบบว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเทศกาลปั๊มอันนี้เลยโอเลออนก็โหด อะไรว่าอะไรนะ มี buff เพิ่ม EP อ่ะใครล้อกับโอเลออนในช่วงนี้จะระบาดหน่อย คือโดนเยอะนะมันเล่นง่ายไง เนี่ย
ขอของหน่อย
เขาเรียกว่า skill โอเลออนเราก็จะได้มีแบบ ประสิทธิภาพศักยภาพที่ดีขึ้นนะ เรียกว่าเราขี้โม้อะไรมากเลยเพราะว่าเราหาใครไม่เจอยังไงล่ะ เชแถวนี้ไม่มีคนฟาร์มนะคนดูคือ ปกติลงทีไรเนี่ยต้องมีคนนะแต่รอบนี้ดูแบบมันจะเหงาหงอย ขจรศักดิ์ เดี๋ยวเรายิงเอากระจกออกนะเราจะได้แบบ ไปถึงฝั่งฝัน ฝันให้ไกล และไปให้พ้น อ๋อลูกอีไดเนี่ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ชิปหายละ ต้องวัดสุดว่ะ มาดิ วัดสุดเลยครับโอ้โห เฮ้ยอย่าชุบ โอเค ไม่ให้เว้ยเดี๋ยวเราต้องไปเอา buff จอกอก่อนเรายิงไม่ค่อยเข้านะถ้าเราได้ buff จอกอเราอาจจะยิงแรงขึ้นกว่านี้เพราะตะกี้นี่เรายิงตั้งเยอะนี่มันยิงไม่เข้าเลย คือแบบว่ายิงแดงๆนี่เข้าเม็ดละ50มันต้องเพิ่มพลัง โอ้โหอันนี้หนักแล้วอันนี้ยิงไม่โดน อันนี้หนักกว่าเดิมอีก <laughs> มา buff จอกอ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
สวย พวกเองไปอยู่ไหนแล้วเฮ้ยมัน warp กระจก เพราะว่าน่าจะไป warp ไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราเข้ากระจก เพราะว่าเขาไม่น่าจะไปอีกทางหนึ่งหรอกเขาพยายามอ้อมจะมาหาหลอยเรา อ้าว
ขอของหน่อย
ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่านะแต่ว่าผมจะขึ้นช้าเพราะผมมีโอเรออนนะถ้าเข้าป่าผมก็คือโดนอะ เนี่ยเสียงอยู่ใกล้มากเลย อยู่ไหนวะ อ้าว มาครับโอ้โหยิงแรงนะเนี่ย
Double kill.
โอ้โหโอเลออนมาเลยว่ะโอเลออนมาเลยว่ะ เชียละยา ดีนะมันทอมสัน ดีนะมันปืนทอมสันไม่งั้นผมตายละ ไปไหนแล้วไอ้น้องไอ้นี่มันทรงตึงด้วยนะ มาถึงสีเปล่าโอ้ไม่ใช่
Triple kill.
ไม่ใช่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  น่าจะเพื่อนมันนั่นแหละ โอ้ย เอ้า ไข่มันยังไม่จบเหรอน้อง ยังไม่จบเหรอ อ่ะมีเยื่อใย มีเยื่อใยก็หาก็ทักมาโอเคจบนะ
Quadra kill.
ตรงไกลๆไม่มีแล้วนะไอ้วอลตรงนั้นนี่ไม่ใช่นะ ข้างบนไม่มีแล้วโอเค ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะเล่นสบายหน่อย แต่ได้มา4 คิวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวใครเปิดโดน เอา ยัง จะมีอีกเหรอ พี่ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยแล้วนะ ยิงโดนทิ้งก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไปทางไหนมันจะเล่นยากอะนะ
ขอของหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเกมนี้ผมว่าจะลองเล่น MP40 ดูนะคือรู้สึกว่าเล่นปืนลูกซองนี่มันไม่เข้ามือเราเลยวันนี้ โอเคเปิดโดนไปก่อน มาชิปไอซ์วอลเพิ่มขีดจำกัด เดี๋ยวเราเล่นเป็น MP40 ครับผมเพราะว่าเกมนี้นี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าที่เราวอร์มมาเนี่ยรู้สึกว่า MP40 มันอาจจะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันมี buff เจาะเกราะด้วยมันเลยผมคิดว่ามันน่าจะเล่นง่ายนะ เพราะว่า MP40 เนี่ยคือมันยิงไม่เข้าเลยอ่ะ คือมันเหมือนว่ายิงไม่เข้าพวกเกราะนะ แบบเวลาเจอคนมีเกราะมันยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วมันก็ขาดพวก damage ด้วยมันเลยต้องใช้ skin นี้นะครับผม ก็จัดไปครับผมเดี๋ยวเรามายืน airdrop เอาเกราะสี่กันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเอายาฟ้าก่อนนะ ถ้าไม่มียาฟ้าเนี่ยมันเล่นไม่ได้ เอ้า ไม่มียาฟ้าจริงดิ มาได้สักอันไว้ เดี๋ยว มาไงเนี่ย ตะเข็บชายแดนมันยังมีตัวเหรอน้อง โอ้โหแม็กซิบว่ะเฮ้ยแม็กซิบไหวนะถ้าเล่นแม็กซิบมาไหวนะ ถ้าไม่ใช่ลูกซองอ่ะ โอ้แม่กลับเงาเหรอน้องวิชากลับเงาพันล่าง เดี๋ยวเรายิงเงาทิ้งก่อน โอเคได้เงาทิ้งปุ๊บ
ขอของหน่อย
ถ้าได้เงาทิ้งแกก็ไม่มีสิทธิ์จุกฉันแล้วล่ะจะหนีไปไหนไอ้สอง มามอบ
Dominating.
เรียกว่าศึกแย่งเกาะสี่นะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ยแต่ก็ยิงแรงอยู่นะคนดูแต่แบบว่าเขาเรียกว่า แหม่แต่เมื่อกี้มันก็ตายยากอยู่นะแต่มันยิงแรงนะยิงแรงแต่ตายยากอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าเรายิงเม็ดละ20นี่คือแบบว่าผสม combo buff จอก่อนนี่คือเล่นง่ายนะ บางทีมันอาจจะเป็นปืนที่แบบเล่นง่ายในเฉพาะตอนนี้นะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ตอนที่มันยังมี buff จอก่อนเนี่ย MP40 นี่เล่นดีมากเลยผมก็เพิ่งรู้นะ ผมอยากถามคนดูนะครับว่าคนดูเนี่ยชอบเล่นปืนอะไรเป็นปืนชาร์จเป็นปืนหลักครับผมบางคนอาจจะชอบปืนลูดปืนลูกซองอะไรเงี้ยคนดูฝากคอมเมนต์หน่อยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนดูเนี่ยเล่นปืนอะไรเป็นหลักนะแบบปืนชาร์จเนี่ย คือแบบว่าตอนนี้ผมเล่นนะชอบเล่นพวกโทก้อน M590 นะ เป็นปืนซองใหม่เงี้ยกับ combo กับโทก้อน แต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าถ้าเป็น patch นี้นี่ผมว่าน่าจะเริ่มชอบ MP40 แล้วเดี๋ยวเราต้องพยายามขยันเล่น <laughs> กำลังมันเลยผมว่านะ skill ดีอ่ะ ไม่ใช่ดีเลยว่าปืนดีอ่ะ มาของฟูอย่างเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราโหวงบีบหนีเราอ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้แล้วกัน เผื่ออาจจะมีคนในเมืองเราเผื่อแบบพวกวิ่งมาชุบ เหมือนจะไม่มีนะคนดู เดี๋ยวเราก็ตามล่าหาคนต่อเลยดีกว่า ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะว่าคนดูชอบปืนอะไรเป็นปืนชาร์จตอนนี้ถ้าเป็น
ขอของหน่อย
combo กับ buff จอก่อนเนี่ยผมว่า MP40 เนี่ยน่าใช้มากเลยนะ ฮะ เมื่อกี้คนดูเห็นปะ ทำไมเมื่อกี้รถมันวิ่งแบบทะลุ map ทะลุเมืองไปเลยขนาดนั้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องตามไปดูนะ เมื่อกี้นี่มันขับเร็วหรือมันเน็ตกากหรืออะไรอ่ะเมื่อกี้แบบว่ามันเหมือนมันว้าไปเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ข้างหน้าเรามีคนว่ะ ในที่สุดเราก็จะได้เริ่มบวกแล้ว เดี๋ยวเราต้องจัดมันเลยให้ดูนะครับผม โอเค ข้างหลังเรามียืนคลังแสงด้วย เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวมันเริ่มเปิดโดนกันแล้ว อ้าวเราเจอแล้ว ไอ้สอง มอบ โอ้โหมันแอบเข้า เฮ้ยมันเข้ามุมพอดีว่ะเอาไปแดก
Unstoppable.
นี่ไปแดกก่อนเม็ดแรกเม็ดสอง
ขอของหน่อย
มาเดี๋ยวขึ้นไปชาร์จเลย เปิดละ M5 โอ้โห ชิปห้าแล้ว อย่าโอ้โห
Rampage.
แม่ M590 เกือบไปแล้วนะล่ะพี่โอมเกือบไปแล้ว เฮ้ย Woodpecker Woodpecker สุดยอด โอเคเดี๋ยวเรา ต้องเจาะออกก่อน ให้ตายสิซาร่าใครมันมาปล่อยโดนใส่เรา
ขอของหน่อย
อ่ะฝั่งโน้น เอ้า อะไรอะ มาฝึกโยคะอะไรตรงนี้น้องโอ้โหหรือว่าลืมเติมเน็ตแม่เรียกชายไปซื้อซีอิ๊วขาวเปล่า ใช่ไหมไหนมาดูซิ
Killing spree.
อ๋อ สงสัยแม่เรียกไปซื้อน้ำปลานะ กำลังแบบปรุงกับข้าวยามเช้าอยู่ แต่ตอนนี้ไม่น่าใช่แล้วตอนนี้มีเสียงตีนมาแล้วมันน่าจะเรียกเพื่อนมา เฮ้ยไอ้สองช่วยด้วย เมื่อกี้มันหลอยเราอ่ะเพื่อน นายจัดมาสิเนี่ย เฮ้ยเสียงหายไปแล้ว บนนี้ก็ไม่มาดูศพนะเว้ยข้างล่างเหรอ โอ้โห นั่งอย่างนั้น เฮ้ยสกายเลอร์
ขอของหน่อย
motherfucker เกือบไปแล้วไม่ล่ะ มานั่งแอบเนียน
Killing spree.
โถ่เอ้ยมานั่งอะไรแถวนี้เล่าไอ้น้อง มายืนนั่งติ๋มใต้บ้านพี่แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเค เกมนี้เราค่อนข้างที่จะเล่น safe นิดหน่อยครับคนดูเพราะว่าเราเนี่ยตายมาหลายตาแล้วนะ คือผมก็อยากจะแบบว่า อยากให้มันได้คลิปแบบได้ Booyah ไงผมพยายามเล่นหลายตามากเลยนะกว่าจะได้ Booyah แต่นี้รู้สึกว่าตัวเองฝีมือตกหรือว่าแรงมันสูงขึ้นหรือคนมันเล่นเก่งขึ้นหรืออะไรเทียนไขตะไบกันไกลอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันปกตินี่ผมจะเล่นแป๊บเดียวได้คลิปนะ แต่ช่วงนี้คือแบบว่า อาจจะเป็นการมาครั้งยิ่งใหญ่ของใคร ทำไมเราพันยาแล้วมันขึ้นเห็นตัว อะไรอะทำไมแถวเรามีตัวเพิ่มหรอ
ขอของหน่อย
เดี๋ยว ใจเย็นๆนะคนดูเมื่อกี้เราพันยาแล้วมันขึ้นเห็นตัวมันมีคนอะ นอกหมอกเหรอ เฮ้ยเสียงใต้บ้านเรา เสียงใต้บ้านเราชัวร์เลย ชัวร์ก่อนแชร์ โอ้เจอแล้วเฮ้ยไอตัวเดิม นี่ไงลูกมังกรดำอ๋อ ไอตัวนี้ที่มันเล่นกับเรา ในที่สุดแกก็กลับมาหาฉันแล้วแกก็ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างบนโอ้โห โอ้ยขึ้นไปหลังคาอีกแล้ว ดีนะมันเป็น P90 มันเกิดมาใหม่ถ้าเป็นปืนอื่นนี่ตาย อ่ะยิงมาน้อง ยิงให้กระสุนหมดไปเลย อ้าวลงมาแล้วเหรอ นี่น้องลง ตายไปเสีย
ขอของหน่อย
โอ้โหมันยิงอะไรอะ P90 อะ เดี๋ยวละซ้ำก่อน
Killing spree.
ฝั่งนอกหมอกก็มีหน้าตู้ก็มาเหรอเดี๋ยวยิงไปใส่หน้าตู้ก่อน จะได้ไม่ต้องมีใครไปชุบ หมดยางแถวนี้ เฮ้ย ตายซะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอดแดก อย่านะน้อง โอ๊ย โอ้ยอย่าเพิ่งหลอยน้องพี่ขอคิวได้ไหมโอ๊ย พี่ขอโทษพี่ซ้ำก็ได้พี่ไม่เอาคิวก็ได้พี่ไม่เอาคิวก็ได้พี่ต้องรอด
ขอของหน่อย
ไอ้ข้างบนลูกอีหลอย ลงมาแล้วเหรอ ฮะโอ้ยใครรอด ไม่อยู่ก็ได้ไม่ยุ่งก็ได้ไอ้น้อง โอ้โห เจอไข่โรสกล่องก็จะพัง เดี๋ยว รอทางนี้ก็ได้ มันยากมันแย่ซะเหลือเกิน
ขอของหน่อย
ข้างหน้าเรา ตายซะ
Killing spree.
เฮ้ย
ขอของหน่อย
เดี๋ยวมันยังไม่จบอีกเหรอ มันจะโดดหน้าต่างวะเนี่ย ไอเสียงโดด เอาไม่ โอเค นี่ไง มันไม่ได้โดดออกหน้าต่างแต่ยังดีที่เรายังไหวพริบดี
ขอของหน่อย
มา ให้ตายสิ เหลืออยู่2ตัวละมามอบซะ โอเคข้างหน้าเรา เต็มเองเต็มเอง โอ้ไม่ต้องเต็มเองแล้วอ่ะมาไอ้สองไม่ต้องหนีพี่มามอบ โอ้โถเอ้ยคิดจะหนีพี่ไปอย่างนั้นเหรอ มาเป็นของพี่ซะดีๆน้องพี่อยากจะได้บูย่านะ การที่พี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีคริวเนี่ยน้องต้องเข้าใจพี่นะจ๊ะ ใช่ไหม มันอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ในบ้านนี้ไหม ตรงนี้เหรอไม่มีอ่ะ เราต้องตามหาตัวสุดท้ายคนดูผมนั่งเฉยๆไม่ได้นะถ้านั่งเฉยๆนี่อาจจะโดนหลอยได้อะ แต่วงไปทางนี้ว่ะเฮ้ยถ้าเราไปดักหน้าวงก็ได้มั้ง ถ้าวงบีบแบบนี้เราไปดักหน้าวงดีกว่า อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนบ้านนี้มีไหมช่วงนี้ชอบโดนหลอยใกล้ๆเราอะแบบเราไม่เช็คให้ดีอะ โอเค ขอแค่มันไม่เป็นใครร้อนแล้วมันเปิดเราชุดแรกแล้วเราเกาะหายอะ โอเคเปิดตำแหน่งแล้วอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างข้างบน โอเคข้างบน นี้ก็ ชิลดิ มันต้องโดดลงมานะ มันไม่เหมือนจะโผล่ให้เราลากหัวแต่มันก็ไม่โผล่อะมาเนาะ เนี่ย เฮ้ยมันแอบเนี่ยมันไม่เห็นมันไม่ให้เห็นตัวเลยอะ เฮ้ยดันเหรอโอ้ยมันแดนมาแล้ว ถอยครับถอยครับถอยครับ โอ้โหไครอสไครอสเต็มถังไครอสอ้วนเต็มถังเรารอไครอสหมดนะเราค่อยๆถ่วงเวลาครับผม เราจะต้องรอไครอสมันหมดก่อน ไม่มันดันสุดนะเนี่ย เราค่อยๆถอยแล้วกันเอาดิ ค่อยๆถอยมา เฮ้ย มันน่ากลัวไครอส แหมกอซ่า มาน้อง โอ้ย นิดเดียวเอาไปแดก เอาไปแดก โดน damage ไปดิ เฮ้ยมันใกล้มันใกล้แล้วมันใกล้เกินไปแล้ว มันใกล้เกินไปแล้วไอ้น้อง ขอเล่นระยะนะครับเล่นระยะนะครับ ว้า โทษทีนะน้องพี่เล่น MP40 นะ โอเค ในที่สุดเราก็บูย่าสักที สบายใจไหม นึกว่าจะไม่ได้บูย่าซะแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะคนดู ในที่สุดเราก็ได้บูย่าสักทีเฮ้ยแต่ละตาโดนไคลอสโดนเม็ดเดียวชีวิตเรามันลำบากเหลือเกิน โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมว่า คนดูชอบหรือเปล่าแบบนี้ก็เอาไว้เราไปเจอกันคลิปหน้ากันเลยดีกว่าครับผมก็จะมาบ่อยๆนะครับผมโอเค let's go bye bye.